สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมานำเสนอวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากเว็บ youtube.com เก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องลงโปรแกรมใดๆเพิ่มเติม วิธีการทำก็คือเมื่อเรากำลังชมวิดีโอที่เราชื่นชอบแล้วอยากจะเก็บไว้นะครับ ทำได้โดย ไปที่ช่อง URL นะครับ แล้วเปลี่ยนจาก ตัว www. นะครับ พิมพ์คำว่าคลิกลงไปแทนนะครับ kick จากนั้น enter หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิด หน้าของ Click YouTube ขึ้นมานะครับ ที่ Click YouTube นี้จะมี เมนูสำหรับการเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็น FLV MP4 High Definition MPG 3GP iPhone ซึ่งก็มีหลายชนิด ให้เลือกได้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น MP4 เมื่อเราเลือกที่ MP4 แล้วไปที่เมนูทางด้านขวานะครับ จะมีคำว่า go ให้ คลิกลงไปที่ go หนึ่งครั้ง เมื่อคลิกคำว่า go แล้วจะเปลี่ยนเป็นคำว่า down นะครับ ให้คลิกขวา ที่คำว่า down แล้วเลือก save target as นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการเหมือนดาวน์โหลดไฟล์ทั่วไปนะครับ เราเลือก ที่ที่จะเก็บไฟล์แล้ว พิมพ์ชื่อตามต้องการแล้วเซฟนะครับ ก็กระบวนการนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานแล้วก็ได้ไฟล์ ตามที่เราต้องการนะครับ เป็นนามสกุลตามที่เราต้องการ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยโดยที่ ไม่ต้องไปแปลงไฟล์ในทีหลังนะครับ ขอบคุณครับ